อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป .หก และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหากันนะคะ ซึ่งจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ โดยจะเป็นคาบที่หนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับการหาความจุหรือปริมาตรนะคะของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นนะคะ จากคาบที่แล้วมานะคะ เราได้เรียนแล้วนะคะ ซึ่งความจุหรือปริมาตรนั้นสามารถหาได้จากสูตรก็คือ ความกว้างคูณความยาวและคูณความสูงนั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะะเรามาดูโจทย์ปัญหากันนะคะ โดยบอกว่าลุงใช้ปูนผสมเสร็จนะคะทำแผ่นปูทางเดินที่มีลักษณะและขนาดดังรูปนะคะ จำนวนสองร้อยแผ่น ลุงจะต้องใช้ปูนผสมเสร็จปริมาณเท่าใดนะคะะโดยนักเรียนดูรูปจากที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะ ซึ่งจากรูปจะเห็นได้ว่ากำหนดความยาวนะคะในแต่ละด้านมาให้ก็คือด้านกว้าง ด้านยาวและความสูงของแผ่นปูทางเดินนะคะ ซึ่งในการต่อนะคะทางเดินก็คือจะมีลักษณะดังรูปนี้นะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามีการต่อในแต่ละส่วนนั้นก็คือมีการใช้สอง สองแผ่นด้วยกันนะคะ ตรงนี้ ดังนั้นเรามาดูว่าลุงจะต้องใช้ปูนผสมเสร็จก็คือปริมาณเท่าใดกันนะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ และแนวคิดนะคะในการหาคำตอบสำหรับโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจากรูปนะคะก็คือเราสามารถที่จะแบ่งแผ่นปูทางเดินก็คือเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือจากรูปนี้ให้เป็นส่วนที่หนึ่งนะคะและให้เป็นส่วนที่สองโดยให้ในแต่ละส่วนนั้นเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากดังรูปนะคะ ส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองนั้นเราจะเห็นได้ว่าจากรูปก็คือทั้งสองส่วนจะมีขนาดที่เป็นยังไงคะก็คือเท่ากันนั่นเอง แสดงว่าแผ่นปูทางเดินนี้แต่ละแผ่นจะมีปริมาตรเป็นสองเท่าของปริมาตรของส่วนที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาหาคำตอบกันนะคะ โดยแสดงวิธีทำก็คือ หาแผ่นปูทางเดินส่วนที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ก็คือ กว้างเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร และมีความหนาก็คือเท่ากับ ห้า เซนติเมตรนั่นเอง และสูตรที่เราจะใช้ในการหาปริมาตร คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะจำได้แล้วนะคะ การหาปริมาตรหรือความจุนั้นสามารถหาได้จากสูตรเดียวกันเลยนะคะ ก็คือกว้างคูณยาวคูณคูณสูงนั่นเองใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาหาปริมาตรของแผ่นปูทางเดินของส่วนที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ซึ่งกว้างเท่ากับ สามสิบ นะคะ ยาวเท่ากับ สามสิบ และความสูงในที่นี้นะคะ ก็คือ เป็นความหนานั่นเองนะคะ ความหนาจากโจทย์ที่กำหนดมาให้ก็คือความเทียบได้ก็คือความสูงนั่นเองค่ะ ดังนั้น สามสิบ คูณ สามสิบ คูณ ห้า คำตอบที่ได้คือ สี่พันห้าร้อย นะคะ หน่วยจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร นั่นหมายความว่าแผ่นปูทางเดินนะคะ หนึ่งแผ่นในที่นี้จะมีปริมาตรเท่ากับ สอง คูณ สี่พันห้าร้อย ดังนั้นจะเท่ากับ เก้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยกันนั่นเองค่ะ และสำหรับโจทย์นะคะกำหนดมาให้ว่าต้องใช้แผ่นปูทางเดินจำนวน สองร้อย แผ่นนะคะ ดังนั้นการที่เราจะหา สองร้อย แผ่นในที่นี้ก็คือเอา สองร้อย ไปคูณกับ เก้าพัน นะคะ คูณกันแล้วคำตอบที่ได้คือเท่ากับ หนึ่งล้านแปดแสน นั่นเองค่ะ และสำหรับโจทย์ปัญหาข้อนี้แสดงว่านะคะ ดังนั้นลุงจะต้องใช้ปูนผสมเสร็จจำนวนหนึ่งล้านลูก หนึ่งล้านแปดแสนลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยกันนั่นเองค่ะ ค่ะ และเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้เกี่ยวกับการแก้แก้โจทย์ปัญหานะคะ ก็คือเกี่ยวกับการหาปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอลาไปก่อนนะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์